Gssspotted
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มึงวอร์มมาเลยมึงวอร์มมาเลย
เฮ้ย ชอบเพลงแม่งมากเฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย เกตแคช
คือคนอยู่แถวหน้าแม่งได้เปรียบอะ
ได้เปรียบโคตรๆ
ไอ้
เออ
เลยอ่ะคือโดดไปก่อนตรงนั้นก็คือได้เปรียบเลยอ่ะคือคนวิ่งตามแม่งต้องใจเย็นมากๆให้คนอื่นตกไปก่อนเพราะพวกที่ไปอวิ่งกันตรงทางลัดอ่ะแถว3แถว4มันใช้ทางลัดไม่ได้แล้วอ่ะ
ตรงนั้นอะ
อ่า
ใช้คือแบบเหมือนผมตะกี้เลยอ่ะ
มันจะแบบเบียดกันแล้วก็เด้ง
แม่งเด้งไม่หยุดเลยตะกี้โคตรกำหมัดอยากต่อยจอยที่หายอะพี่อยากต่อยเต็มหมัดอ่ะแบบหมัดแบบแรงสุดอ่ะ
ชิบหาย
น้ำโด่งครับผม อุ้ยอย่าบังน้อง
โอ้ my god
วู้ฮู้ yes
โอ้ยกระจอกด่านนี้กระจอก
yeah
ไม่เท่าไร
โอ้โหมันมีม้าเยอะจังวะเนี่ยกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่
<laughs> เทศกาลแห่งม้าพี่คนซื้อม้ากันเพียบเลย
ห้า ห้าตัว อยากให้มันเปลี่ยนสีชุดได้อะคือตอนนี้มันเปลี่ยนสีชุด
จริงพี่
อ้าวมันเปลี่ยนไม่ได้เหรอพี่
ไม่ได้ไงมันเปลี่ยนได้แค่สีตัว ไหนอยู่ไหนเอ่ยอ่ะเจอตัวไหนแล้ว
พี่ บ่วงพี่ผมอยากได้มงพี่ พี่ใจเย็นๆก่อนนะพี่ก่อนที่พี่คิดทำอะไรพี่ต้องใจเย็นก่อนนะ
<chuckles> นะเดี๋ยวนะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย อย่าซนอย่าซน อย่าเป็นเด็กซนเข้าใจไหมแทน
อะไร
ก้าวร้าวอ่ะก้าวร้าวอ่ะ
โม โหสุดเลย
เออโอ้โหอะไรวะ
โมโหมันไม่มี limit อะ โอ้โห
เอาดิ
จริงจังชิบหายจริงจังชิบหายบอกเลย
ไปมาละไปหมดนี้มาละ ไปหมดนี้มาละพี่ไป
อย่า
<laughs>
อุ้ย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 อู้ไปไหนอ่ะไปไหน
ไม่นั่นกูอัพมึงทำ <laughs> มึงทำเพื่อนมึงทำไมอ่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะ
เฮ้ยคนเดียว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  แทนรักนะ
อ้าย
เออ
จริงจังจริงจังไม่คุยกับใครเลยบอกเลย
ยังเงียบทุกคนเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย
อุ้ยมาแล้วได้ใช้
โอ้โหนี่ง่าย
เออ
ผลแล้วได้ใช้ผลแล้ว
นี่ง่าย
ได้ใช้แล้วผมจดไว้ผมจดพี่
ส้มมะละกอกล้วยกล้วย
ส้มองุ่นองุ่นองุ่นผักชีผักชี
เชอรี่ แตงโมแตงโมส้มส้มเชอรี่เชอรี่องุ่น
ผักชีผักชี ผักชีมะเขือเทศมะกรูดมะพร้าวลำไย
มะเขือม่วงมะเขือม่วงมะเขือเมือง
มะเขือเมืองคืออะไรวะ
มะเขือม่วงมะเขือม่วงมะเขือม่วง
พี่ ทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้ผมไม่เข้าใจจริงเลย
อยากเล่นเฉยๆก็มีเวลาตั้งเยอะ
โกรธแล้วนะพี่
องุ่นองุ่นแตงโมกล้วยเชอรี่
เออ
องุ่นเชอรี่กล้วยแตงโม
องุ่น
เชอรี่กล้วยแตงโม
แตงโมองุ่นกล้วยเชอรี่แตงโมองุ่นกล้วย
เชอรี่กล้วยแตงโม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 
แตงโม
เฮ้ยอย่าชน
นี่แหละได้ใช้แล้วได้ใช้แล้วได้ใช้แล้วเอาละ
แตงโมส้มแตงโมองุ่นส้มแอปเปิลกล้วยเชอรี่
องุ่นกล้วยพีช
แตงโมองุ่นแอปเปิลเชอรี่
ส้มเชอรี่
กล้วยแตงโม
แตงโม องุ่นเชอรี่กล้วยแตงโมองุ่นเชอรี่กล้วย
เชอรี่
พีชส้ม ออกอย่ามาเยอะอย่ามาเยอะเกะกะไอ้สัตว์ไป
เจี๊ย เกือบ
อุ้ย
มีคนกิ้งอ่ะ
น้องเขาจะฆ่าพี่มีคนจะฆ่าพี่
<laughs>
ใครไม่รู้อ่ะแต่รู้ว่าหนึ่งในนี้
เมื่อกี้ไม่พี่
จำไว้นะ รอบทำร้ายตอนชุลมุนเหรอ
ไปต่อแล้วเว้ยอย่างน้อยไปต่อแล้วเว้ย
เอ
เชีย
โอ้ย
ร์ด่านเกียร์อีกแล้ว
อ
ด่าน
ไอ้ด่านเกียร์นี่ไม่ระวังอีดีอะโดนเพื่อนดึงตูดไอ้สัส โคตรเกลียดเลย
ด่านแห่งการเกียง
ไม่เป็นไรตอนแรกตายมั่วได้ไปละ วู้ฮู้
ตาย
สู่ความเวิ้งว้าง
รอดอยู่ฮะ เชียร์
อ๋อ
อะไรอะไรแทนรักหัวรักหัวกูรักนะกูรักนะ
อะไรเหี้ยอะไรล่ะ
กูมารักกูเมื่อกี้อ่ะ
อ้าว เฮ้ย
มึงไปไหนไหนมึงทำอะไร
เดี๋ยวกูโดดตกไม่หยุดเลย ทำไมมันโดดไป
เหี้ยอย่าชนไอ้เหี้ย
เฮ้ยหน้าก็ไปได้หน้าก็ไปได้หน้าก็เฮ้ย
เฮีย
ไอ้สัตว์ ไม่ได้แล้วไม่จับไม่ทันแล้วครับ
ได้ ดีได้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 ดี เฮ้ย
ไปเด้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 ครับไปเด้ครับเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วน้องเขาไป
เอ
ไปแล
แล้ว
อ้
ว
ไปโอ้ นิดเดียว
หมดได้เลยเว้ย
พี่บวกไม่รอดเหรอพี่บวกไม่รอดพี่บวกไม่รอด ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ เอาอัพตกแล้วเหรอกินข้าวยังอะ
ไหน
ตก
นั่นกูไอ้สัตว์ไหน
อะไรไอ้แทนมึง
กินแล้วกินแล้ว
ตกยังหรือยังไปอยู่
ยังไม่โตไอ้สัตว์
อ๋อโถ่เอ้ย
ไมครับอ่ะ
ใจเย็นกูยังไม่ตกกูยังไม่ตกใจเย็นเพื่อนใจเย็นนะ โอเค
ไหนวะ ไอแทนมือตัวไหนวะเนี่ย
ด่านที่นี่คนหนึ่งตูดเซียนๆนะอย่างเฮี้ยเลยกูบอกเลย
กู1916
1916ไอ้นายเท่าไหร่นะ
หกหกเท่าไหร่ไม่รู้อะหกสักอย่าง
6631เออโอเค
เฮ้ยอันนี้ลูกหมูสามตัวแย่งมงกันเหรอ
ตัวสองตัวพี่เอออัพมันแตก
สองตัวสองตัวพี่ผมกับพี่ไปแล้วแต่เมื่อกี้
อ๋อ
ไอ้ที่ไหนไอ้สัตว์
โทษโทษโทษ
เอา
โทษโทษทีนะแทนแทนอย่าคิดแค้นอย่าคิดแค้นมึงกับกูมาชิงกันทีหลังดีกว่าโอเคอะโอเคอะ
อ่าโอเคโอเค
โอเคอะมึงจัดการคนอื่นจัดการเดี๋ยวกูจัดการในม้าตัวนี้
ห่วยหมาตัวไหนไอ้สัตว์ไหน
ไม่ใช่กู
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กูไอ้แดน
ไอ้เหี้ยแม่งยากเกินอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ร่วงทั้งคู่เหรอร่วงทั้งคู่แล้วเหรอ
เอา
เออดิพี่
รู้แล้วพี่
เอ้ามันเพิ่งร่วงไปแค่สองคนนี่คือทั้งนายทั้งแทนร่วงไปแล้วเหรอ
ใช่ใช่พี่ใช่
เออดิพี่
โอ
ไอ้เหี้ยไปดึงตูดคนอื่นแล้ว
้
เฟิร์สโดนไม่ขึ้นเอง ไอ้เหี้ย ทำเร็วไม่ขึ้นว่ะทำเร็วไม่ได้จริงเหรอพี่แม่งยากชิบหายเลยว่ะ
เออ
การเป็น
เออนี่ออกกันหมดยังเนี่ย
คนชั่วในเกมนี้แม่งแบบทำยากมากเลยมันต้องเซียนมากอะไม่งั้นมึงแบบแตกเองตลอดอะ
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
เออ
เย้โอเคไปพี่ไป
ไป ready
พอแล้วพี่ let's go
พี่บงจะเอาเหมือนเดิมไหมพี่ไปยืนแล้วก็แบบวู้ วู้
โอ้
ผมเป็นที่ยืนแล้วพี่เป็นอย่างนั้นอยู่ตลอด
โอ้โอ้ย โดนตีไปไม่สุด
โอ้
Yeah boy
เดี๋ยวนะ ไอ้สัตว์กูกลับไปจุดเกิด
<laughs> ด่านนี้มึงทำไมนะแทน
เจียนแต่เดี๋ยวกูรอแป๊บนึง มาว่ะ
ไป โอ้ yeah boy
ล่วงไงเฮีย
<laughs> ไปอีกรอบไปอีกรอบไปอีกรอบ yeah boy
เชี่ยกระเด็น
ไอ้เหี้ยตรงนี้ไม่โหย
เอาละ
โอ้โหเชี่ยกูทางธรรมดาก็ได้สัตว์
มาถึงจุดนัดพบ
กูยอมแล้วกูยอมแล้วไอ้เหี้ยตรงนี้มันปราบเซียนจริงไอ้สัส
เชี่ย
ผมรู้จุดแล้ว
นั่นแน่ นั่นแน่กลัวละสิกลัวละสิ
อะไรไม่ได้กลัวไอ้ไหน
กลัวละสิไหนไม่ดึงกูนานกว่านี้หน่อยไอ้แทน
เฮ้ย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 ชิบหายไม่ทัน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 
โอ้โหมึงหนีกู
อ้าวกินข้าวยังอ่ะ
ผมเห็นคนใส่ชุดซูเปอร์แมนก็ไปรอเกาะเกี่ยวใครอยู่อะแล้วแบบเขาไม่ยอมวิ่งเข้าเส้นชัยผมก็ไม่รู้เพราะอะไร
ทำไมกันนะ
ไม่เซียน
เหมือนกัน
สงสัยจะหิวข้าวอ่ะไม่ได้ทานข้าวมาหรือเปล่าอ่ะงงจังเลยอ่ะ
ไม่เซียนแล้วแบบชอบทำเซียน
หายไปแล้วปกติปาร์ตี้เรามี4 คนไหมเหรอพี่
เออเขาดูว่าเขาจะไปแกล้งใครอะไรยังไงก็ไม่รู้อ่ะเห็นแบบแปลก
หายไปไหนคนหนึ่งวะงงจัง
โอ้ยเย็ดมาลืมดูไอ้สัตว์กูจะเป็นเด็กเหี้ย
นั่งรอไปก่อนแล้วกันนะไอ้เชี่ยเทปพวกกระดอดนี่มาอีกได้สัตว์
ไม่ เราต้องไม่เงียบเราต้องมีโจทย์ไม่เงียบต้องไม่เงียบแต่แทน
อะไรคนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดคนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดคุณเป็นใครอ่ะไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่เอา
เหมือนไม่ได้ยินเสียง
ๆแต่แล้วพูดไม่ได้
แต่แล้วพูดไปจุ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  จุจุ นะนะนะแดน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 
เออ อ่าอ่าอ่า
13 คนแล้ววะ
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย อุ้ย
มันจะจับกูทำไมวะเนี่ย
เชี่ยเชี่ยเชี่ย อุ้ยแม่งมีตัวชุดหุ่นยนต์ด้วยอ่ะโคตรเท่เลยพี่เห็นป่ะ
เออ
เชี่ย
อันนั้นน่ะ5 โมง
โอ้ชุดแม่งแบบ
หัวห้า
ไซบอร์กไอสัตว์หล่อเท่
แล้วก็กางเกงห้า อยากได้ลายไฟมากิเลยลายไฟไม่โผล่มาอีกเลยอะ
ดูส
แล้วแต่ดวงนะพี่
แล้วก็ไม่เจอมาเด็กเลยอย่างเงี้ยพี่
เย็ดมาด่านเฮียนี่มาจนได้
ทีมว่ะ
ไม่เทลแท็ก
ไม่ทีมไม่ทีม
ไม่ได้ทีมอันนี้แย่งกันมั่ว
เอาใช่เหรอ
แล้วผมก็เป็นคนที่มียังไงล่ะ
ชิบหายผมไม่มีว่ะ
ไหนวะไหนพี่วงอยู่ไหนวะ น้องไข่สันอยู่ไหนวะเนี่ย เจอแล้ว
เอาห่างขึ้นมา
อันนี้เล่นแค่นี้แหละ
ไม่ใช่กูไม่มีเฮีย โอ้ อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
พี่บวง
อุ้ยเฮียอะไรอะไรอะไร
ไปไหน
นี่ปัญหาของพี่แทน
อะไรอะไร เฮีย
มันหาของผมเหมือนกันพี่บวง
เฮ้ยไหนเนี่ยโอ้
เฮียแย่แล้ว
มันอยู่กับพี่
โห
แย่แล้วแย่แล้ววะแย่แล้ววะ
ก่อน
ไปไหนเราดู
ชิบหายแล้ว40วิ
ไม่ใช่เฮีย
35 แล้ว
ไอ้ด่านเฮียนี่มันส้นตีนจริงเฮียถ้าได้หางมามันจะง่ายเลย
เอ้ยได้แล้ว
วุบวุบวุบเฮ้ยไอ้เฮียมึงแย่งหางกูกลางอากาศเลยเหรอ
อ้าว จิบหายแล้ว20 วิทุกคน20 วิแล้ว
ชิบหายละ
ชิบหายแล้ว10 วิ
อุ้ย เฮ้ยไม่ใช่กู
โอ้ย
เชี่ยไม่ทันแล้วไม่ทัน้แล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล วไม่ทัน
โอ้โคตรง่าย
เฮ้ย เอ้ยทันทันทัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้
yes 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 วินาทีแบบเสี้ยววินาทีสุดท้าย
พอดีเลย คือ0 วิพอดีอะมึงได้ก่อนตัดอะไอ้เชี่ย
พี่จำได้นะใครที่อยู่ปาร์ตี้เดียวกันแล้วมาแย่งหางพี่ไป
ใช่เหรอพี่
โอ้
พี่โบพูดถึงใครเหรอ
อันนี้
ไม่รู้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 
พี่บวงแตกไปแล้วเหรอพี่
ไม่ แต่มันมีตัวหนึ่งอะอยู่ในปาร์ตี้เดียวกันแล้วมันมาดึงหางพี่
<laughs>
ตัวหนึ่งอุดาเด้อโอ
โอ้โหไอ้เหี้ย
้ ย
เหี้ยไม่อยากเล่นด่านนี้เลย
<laughs>
เฮ้ยมาแล้วว่ะผมมั่นใจเลยว่าตอนนี้มาแล้วว่ะ
ใช่เหรอใครเป็นตาของไนท์เหรอ
พี่ผมจะไม่ลืมบุญคุณพี่เลย ถ้าพี่ช่วยผมดึงไอ้แทนลงไป เฮ้ยมันเต้นด้วย เชี่ยมีคนเต้นเต้นเรียกขวัญกำลังใจเต้นเรียกขวัญกำลังใจ
เอาล่วงหนึ่ง
เต้นเรียกขวัญกำลังใจ เต้นเรียกขวัญกำลังใจ ไม่ค่อยดีไว้แทนนี้นั่นไงกูว่าละไม่ค่อยดีจริงด้วยไม่ค่อยดีจริงด้วย
ชิบหายละ
มีคนโดดข้ามไปแล้ว เอาไงมึงกระโดดข้ามไปปะ
ไม่
ถามจริง
เต้นกับกูเลยนะ
มันจะลำบากเอานะโอเคก็ได้วะ เชี่ย เชี่ยเราไปไม่ได้นะไอ้แทน
ชิบหายชิบหายโอ้โหดูลายผิด
เราไปไม่ได้นะไอ้แทนถ้าสมมติว่าครั้งหน้าเป็นอันนี้ที่ตกอะเราแตกกันนะ
ไม่ ไม่มันเหลืออันนี้ให้เรา
เชี่ย ไอ้แทน มึงโชว์ดาวกับกูเหรอ
เหลือ
ตัวตัว ตัวตัว
เชี่ยแทนแทนแทน
ตัวตัว
ใครจะ
ตัว
แทนแทน
จับใคร
ตัว
ต้องมีหนึ่งในสองคนนี้ได้มง ใครจะจับใคร
เอาแล้วครับโอ้
ว้า
ย
ว้า กูรู้อยู่แล้วมึงต้องจับกูไอ้โง่ไอ้โง่
ไอ้เหี้ยคุ้มไอ้สัตว์
ไอ้แทนกินข้าวหรือยังวะ
กูต่อให้
กินข้าวกับอะไรครับ
ไอ้สัตว์เอ้ย
พี่แทนอยู่จังหวัดอะไรคะ
<laughs> เออ
ม งแรกของผม
รีบกดมาเร็วเร็วเร็ว
ชนะไอ้แทน
เชี่ยเอ้ยตะกี้ไม่น่าจับเลย
เฮ้ย พี่บงได้มงยังพี่วันนี้
ได้มาแล้วได้มาแล้ว
ไอ้นายบงยังวันนี้ได้แล้วใช่ปะเมื่อกี้
กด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 
ได้แล้ว
เออผมก็ได้แล้วเอ๊ะมันมีคนหนึ่งเพราะว่าพี่มันเหลือคนหนึ่งปะ
เร็ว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 อย่าพูดเยอะไอ้ไนท์กดไอ้สัตว์
มันเหลือคนหนึ่งเพราะว่าพี่ที่ยังไม่มีมงสวมหัวพี่คนเดียวว้า
เออ เออ
เออ
แล้วตะกี้อีกฝั่งแม่งยืนกันอยู่แบบสี่ห้าคนนะแม่งโดนกวาดลงไปพร้อมกันหมดเลยอะ
อย่างเหี้ย
ไอ้เหี้ยคิดถูกเลือกอยู่กับไอ้แทนแต่ว่าไอ้แทนแม่งเสือกอยากดึงผมรู้อยู่แล้ว
ไม่แล้วเวลาดึงอะมันต้องยืนอยู่ข้างหลังเว้ยไม่ใช่ยืนอยู่ข้างหน้า ยืนอยู่ข้างหลังแล้วพอแบบไอ้นั่นมันจะมาก็ปล่อยแล้วก็กระโดด แทนไปยืนอยู่ข้างหน้าครับโดนปัดไปก่อน
มันดูมาผิดเว็บปะดิพี่ตัวเนี้ยมันจดมาผิดทางครูผิดคนผมมาดูพี่มาผมรู้ เกมสุดท้ายมันต้องทำยังไง เรื่องอาจารย์ผิดนะแทนอย่างเงี้ยแหละ
เดี๋ยวตอนนี้ก็รู้ไอ้ไนท์
<laughs> เสียงเริ่มสั่นคลอนแล้วเป็นไรอ่ะ เอ้ยแต่ก็แปลกจริงนะสามคนมีมงกันหมดเนี่ย
ด่านนี้กูเซียน
แต่มันยังไม่มีมุงเลยนะ
อืม
ต้องการความช่วยเหลือปะแทน
เออต้องการหรือเปล่าหรือว่ามัน
เสือก
อุ้ย
โอ
อุ้ยมันดุแล้วว่
้ยโอ้ ย
กูนำหน้าเองกูเป็นคนเปิด
ะ
ได้
ประตู
ได้
เออ
อ่ะพวกมึงไปกันก่อนเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้แทนมันใช้โปรปะวะมันเปิดถูกทุกประตูเลยอ้าวผิดแล้ว
<laughs> เออคนมาทีหลังก็จะต้องเบียดเบียดกันหน่อยนะ
ไอ้ตัวข้างหน้าน่ะแปลกๆละไอ้ตัวข้างหน้านะถูกทุกบ้านเลยนะ
พี่ไม่คิดว่า
มัน
เฮ้ย
มันถูกแบบทุบ
มันใช้มัน
ไอ้ตัวเอ้ยมัน3-4
เหรอพี่
รอบติดแล้วนะ
ไม่ติดแล้วพี่
เอ้ยเอาผิดแล้วผิดแล้ว
เชี่ย
วู้ วู้
ไอ้ไนท์
อะไรกูอยู่ข้างหน้าวู้
go go go
เราอยากเห็น
ไอ้เชี่ย
The Four
พอได้มงแล้วรู้สึกเหมือนแบบยกภูเขาจากอกอะพี่มันแบบสบายใจจริงผมเข้าใจ feel พี่ที่แบบแพ้แล้วหัวเราะได้แล้วอะ
<laughs>
เนี่ย
ก็มันแบบเรา success ไปแล้วไงเราทำอะไรได้ก็ได้แล้วตอนเนี้ย
เออประสบความสำเร็จแล้วอะ ไม่ได้เล่นหนังนี้นาน
เหี้ยทีมเดียวกันว่ะ
Scramble ให้ทำแบบเดิมพี่ไปแย่งคนได้น้อยป่ะ
เออเดี๋ยวพี่ไปแย่งสีแดงก่อน พี่กำลังแย่งสีแดงอยู่เป็นหนอนบ่อนไส้สีแดง สีแดงมันพยายามแบบป้องกันนะแต่แม่งแบบไม่ได้
แคนนอน
<laughs> แล้วแม่งมีสีเหลืองอีกตัวหนึ่งอะมาช่วยพี่แบบเอาสีแดงเอาไข่สีแดงออกอะ
โอ้สีแดงเนี่ยโอ้ยโทษที สีแดงแม่งไอ้นี่จริงอนาถอนาถเยี่ย
แม่งไม่เหลืออะไรแล้วอะ อีกสักพักน้องเขาจะถอดใจแล้วมันมีตัว
ไปแล้วกู
โอ้โหไอ้เหี้ย
กันอยู่ตัวหนึ่งอะแต่อีกสักพักเดี๋ยวมันจะถอดใจแล้ว
สีแดง
เฮ้ยเรากันสีเรากันสีสีนั่นสีโอ้เชี่ย
เฮ้ยสีแดงสีแดงสีแดงมาสีแดงมาหาเราสีแดงมาหาเรา
สีแดงคือแบบหนึ่งอะสีแดงคือหนึ่งแต้มแบบไอ้เหี้ยอนาถอะ
ไม่หรอกกันก็พอกันให้หมดอะเดี๋ยวพี่แบบเอาไข่ออกจากรังสีแดงก็พอ
ทำไมไข่มันบินไม่อยู่อย่างงี้วะทำไมไข่มันบิน
เฮ้ยมันกระตุกมันกระตุกทำไมมันกระตุกวะกระตุกมันปะ
ทำไมไข่มันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเออใช่ใช่พี่ไข่มันวาร์ปได้ไอ้เหี้ย
ไข่แม่งลอยได้ไอ้สัตว์
โปเนี่ย
what the fuck
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันมีสีแดงอยู่
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
คนนึงเนี่ยพยายามกันแล้วแม่งก็แบบพยายามแบบ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เชี่ยมันโปรปะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
ก็
มะคือ
ไม่ใช่เปล่าไอ้
แปลกๆว่ะ
คะแนน
แหลกแหลกแหลกเซิร์ฟแหลกปะ
มันก็ยังไม่เปลี่ยนนะแต่ไข่มันแค่แบบ
อุ้ยมีไข่
เออ
มันหลอนอะ
แหละ
ออกไปข้างนอกด้วยอ่ะมีไข่ออกไปข้างนอกด้วยพี่
เออใช่ใช่กูเห็นเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยไข่ตีหัว
กูเห็นเหมือนกันไอ้เหี้ยมันกลายเป็นลูกคุดิตไปแล้วไอ้สัตว์
ใครกินลูกสีทองได้คนนั้นชนะไปเร็ว
สีแดงมันยอมแพ้แล้วอะ
หมดแล้วพี่หมด
สิ้นแห่
ไอตัวนี้ตะกี้มันมีกำลังใจจะกันบ้านตอนนี้มันหายไปแล้ว
บ้านแล้วอ่ะสีแดง
หนีวิ่งยาว
มีฮอทดอกเดินมาที่บ้านแล้วแบบไม่เห็นมีใครอ่ะแม่งกดออกเลยอะ
ด้วยเครดิตด้วยเครดิต
เอ้ย สีแดงไม่ต่อสู้อย่างเต็มที่เลยอะสีแดงไม่ต่อสู้อย่างเต็มที่เลย
ลูกเครดิตตรงกลาง ลูกเครดิตตรงกลาง
น่าสงสารจริงนะแต่ดูท่าทางจะไม่รอดละ
ได้ขอแรกมาแล้วแต่เสียใจด้วยนะ
ไอ้เหี้ยสีแดงเป็นคนสงสัยว่าทำไมชีวิตกูถึงได้โดนอะไรแบบนี้วะเนี่ยไอ้เหี้ยสองสีรวมน่าเกลียดเลยอะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> เมื่อแบบยื้อยุดฉุดกระชากเพื่อจะเก็บไก่ใบแรกเอาไว้อะ
เหลือฟองเดียวก็ได้โปรดอย่าฟองนี้ไปเลยขอร้อง เหลืออยู่แค่ฟองเดียวแล้ว
เตะบอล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 อย่าได้เตะบอล
เออวันนี้ยังไม่ได้เตะบอลเลย
ไอ้เย็ดแม่ไม่เป็นไรเลยอันนี้ถ้ากูได้ขึ้นก่อนนะ ถ้าคือกูได้ขึ้นก่อนบ้างนะอัพ
ก็อยากดูเหมือนกันว่าทำอะไรได้หรือเปล่าเพื่อน ใครจะขับรถไปหาใครนะ
อยากรู้เหลือเกินจริงเลย
แถวสองอ่ะ
เพื่อ
เอ้ยอาเธอร์ ไอ้เฮียล่วงไปแล้ว
ไปก่อนว่ะ
แทนคนแรกกูคนที่สาม โอ้ยเฮียตกชิบหายละตกตรงนี้ด้วยโคตรไม่ดีเลย
โอ้
โอ้แย่แล้ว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 คนกำลังจะหมุนไป
แย่จริงแย่จริงแย่จริง
ชิบหายละชิบหายละ
ดึบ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 
โอเค
แย่แล้ว แย่แล้ว
พี่บวง
พี่บัว
เอาว่ะมีคนเล็งอยู่ว่ะ อันไหนยาอุ้ย
ทำอะไรสองคนนั้นทำอะไรสองคนนั้นทำอะไรกัน สองคนนั้นทำอะไรสองคนนั้นทำอะไรกัน
แทนคิดว่าพี่แคร์เหรอ แทนอยู่ตรงนี้กับพี่
เราต้องไปกัน
อยู่ตรงนี้กับพี่เลย แทนจะไปไหนเหรอฮะ
เฮ้ยชิบหายแล้ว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 
สบายสบาย ไอ้ไหนมันพื้นมันลื่นนะเว้ยมัน
เฮ้ยไม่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 
กูไม่อยู่ด้วย
เย็ดแม่เฮ้ย ไอ้เด็กเหี้ย ไอ้เหี้ยด่านเหี้ยนี่มันเหี้ยจริงๆเลย รอเชียร์แทนแล้ววะ รอเชียร์แทนแล้ววะ
พี่บอย ไอ้เหี้ย พี่
พี่บวงไอ้สัตว์
ไม่ คือจับด้วยกันมันไม่น่าจะกระเด็นไกลป่ะพี่
พี่บวงไอ้สัตว์ ไอ้แม่
ทำไมพี่
ไอ้เหี้ พี่บวย
หมดแล้
พี่บวยไอสัตว์ที่กูปวดท้องเลยไอ้
ว
โอ้โหน่าจะเข้าเลย
เหี้ย พี่บวยไอสัตว์ ไม่พี่บวงเขาบอกไปแล้วเนาะเขาจะจำความแค้นเอาไว้ที่มึงดึงเขา
อะไรเนี่ย
ก็สมควรโดนหรือเปล่า
หางพี่ใครเอาไป
พี่บอกไป813ป่ะพี่
ใช่
ปวดท้องเลยวะไอ้เหี้ย
พี่บอกผมว่าพี่ย้ายไปไอ้สีม่วงดีกว่าป่ะพี่
นะ
อยู่คนเดียวสบายจัดเลย
สีม่วงเหรอไปได้ปะวะ
ใช่
ต้องขอบพี่
กระโดดได้ต้อง
ไม่ไปดีกว่าอยู่
ต้องขอบพี่
ไป
ตรงนี้ก่อน
ต้องวิ่งขอบโดดไปได้แน่นอนแต่ว่าถ้ามันตกก็จะแย่หน่อยผมว่า
เออ
แต่ถ้าอันนี้สั่นก็โดดไปได้นะถ้าไม่โอ
ดีนะไม่
โอ้โ
้
ไป
ห
มันสั่นละ
วัดกันแบบสุดๆนะครับผม
เออ
จำได้เลยผมมาดูพี่จากนี้เลยแบบนี้เลยที่มันมีอยู่ประมาณ
ดึงไหมพี่ดึงไหม ปฏิบัติการนะปฏิบัติการ
7-8 คนอะแล้วพี่ก็ค่อยๆดึงตกประมาณทีละคนทีละคน
เฮ้ยเอา
ตัวนี้มันรู้ตัวนี้มันรู้
ตกกัน
มันยังรอดอยู่อ่ะพี่
มันแค้นว่ะมันแค้นว่ะพี่ดึงมาครั้งเดียวมันทำดึงแบบหลายครั้งเลยว่ะ
<laughs>
บอกมึงนะมึงไอ้ไข่ซัน
อุ้ยไปแรกหนึ่ง เฮียเหลือ5 คน
เพลงแม่งมันจริง
ไป
พี่โอ้โหโคตรเฮี้ยเลยแล้วมันรอดด้วยนะ
เฮ้ยมันรู้ไอ้โซดารู้ไอ้กระป๋องโซดามันจะเอาไอ้
<laughs>
ผิดจังหวะแค่นิดเดียว
ไอ้เหี้ยกระบอกโซดาถูกใจสิ่ง้นี้
โอ
ไอ้นักฆ่า
รู้ดีตอนเนี้ย วิ่งไปใกล้ๆมันหันมาเลยอ่ะเอาเด้
คือหันมาช่วยแล้วพี่
ไม่ก็ถ้าสมมติพี่จับมันมาจับพี่ต่อให้พี่ปล่อยมันก็ไม่ปล่อยไง
อ๋อ
มันก็ตายไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เชี่ยจูรานิโมไอ้สัตว์
อ๋อ
ไป
โอ้โหตัวว่ะ
เออ
มันต้องตี
ไอ้สองคนนี้
ด่าน
สั่นจับ
มันโปรเอ้ยไม่มีจับด้วย
เหี้ยนี่แม่งไม่มีใครยอมใครจริงๆนะ
แล้วมันเป็นสองแท่นติดกันไงมันก็เลยเล่นง่ายถ้าเป็นแท่นเดียวแม่งเล่นโคตรยากเลย เฮ้ยมันจะดึงไอ้กระป๋องโซดามันจะดึง
หาจังหวะอยู่พี่มันหาจังหวะอยู่
เออพยายามมันพยายาม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เชี่ย
อุ้ย
โกรธไอ้นี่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 โดนตีรัวเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาคืนหน่อยเว้ยเอาคืนหน่อยเว้ย
นี่มันเอาจังวะ
เอาคืนหน่อยเว้ย
อ้า
เอา
วกระบอก
เหี้ย ไอ้เชี่ยได้เฉย
กระป๋องโซดาชนะป่ะ
เอาชนะ
ไม่ชนะพี่
เฮ้ยตัวนี้ชนะไอ้กระป๋องโซดาลงก่อน
ตะกี้ล่วงก่อนตะกี้ล่วงก่อน
ไอ้เชี่ย
เชี่ย
เออเล่นไพ่นิดเดียว
ที่จัดในวงการจริงว่ะ แทนยังไหวปะเนี่ย
ไหวเลยเลยเลยรีบกดรีบกด
อ๋อ โอเคไม่ไหวไปเล่นดอกก็ได้นะถ้ามึงไหวไม่ไหวแล้ว
ไหวไหวไหว
บ่วงหนึ่งแทนนี่ศูนย์
<laughs>